สิมาอุ่นข้าวเย็น อุ่นข้าวเย็นนี่ต้องตั้งหม้อนึ่งก่อน <laughs> เอาข้าวเย็นมาอุ่นนึ่งมื้อวานนี่ กินบ่หมดเว้ย <laughs> สมัยใหม่ใช้แก๊ส บ่คือได้ใช้อันนั้น แล้วเราก็เอามาหวด จะล้มน้ำมาแล้ว <laughs> เนี่ยมือเปล่าๆนี่มาจกข้าวนี่ จกข้าวเย็นใส่หวด ถ้าเป็นนึ่งข้าวมากับ เขาเอาข้าวแช่น้ำไว้หมดคืนแล้วก็เอามานึ่ง อันนี้อุ่นข้าวเย็น แป๊บเดียวก็แล้ว อุ่นข้าวเย็นต้อนรับคริสต์มาส <laughs> ฉลองวันคริสต์มาส ต้องเฮ็ดกินเป็น อุ่นข้าวแล้วแล้วก็สินึ่งทอดปลา ทอดปลาสลิด มันคือเหนียว มันคือจกยาก <laughs> ชุดหนึ่งสิขึ้นเลย จกใส่หัวมันแล้วนี่ คนรุ่นใหม่คือสิบ่รู้เนาะ เด็กน้อยรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่สิรู้จักบ่คำว่าอุ่นข้าวเย็น เขาฮู้จักแต่อยู่ในถุงว่ากับร้านค้า เอาแก๊สมันไว้ ก็สิจกแล้ว ซุมนี้ก็ขึ้นพอดี มื้อนี้ผู้ใดมายามก็สิได้กินข้าวเย็น <laughs> นึ่ง อุ่นข้าวเรียบร้อยแล้วก็สิ อันนี้ทอดปลาสลิด ปลาสลิดบ่มีแดด <laughs> นี่ละการอุ่นข้าวเย็น บ่คือนึ่งข้าวสาร บ่คือนึ่งข้าวแช่ อุ่นข้าวเย็นสิง่ายกว่า แต่ว่าอุ่นอีกเทื่อนึงบ่ได้ เหนียว กินบ่ได้ มากินข้าวเช้านำกัน ข้าวเหนียวนึ่งกับทอดปลาสลิด